สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการตอกตาไก่นะครับ โดยใช้ตาไก่ของบริษัท K T.P. Accessory แล้วก็เครื่องตอกของบริษัท K.T.P. Accessory เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องตอกตัวนี้เป็นเครื่องตอกรุ่น เอ็ม สามสิบ ดี เอส นะครับ แล้วก็ตอกตาไก่ของบริษัท K T.P. รุ่น สามศูนย์เก้า บี นะครับ ส่วนตรงนี้คือบล็อกตอกตาไก่นะครับ ซึ่งบล็อกตอกตาไก่กับตาไก่ต้องมีความแมทช์กันนะครับ ทั้งขนาดแล้วก็รูปทรงนะครับ เพราะว่าตาไก่แต่ละชนิด แต่ละขนาดแต่ละไซส์เนี่ยจะมีขนาดรูในแล้วก็ขนาดรอบนอกไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเราต้องเลือกใช้บล็อกที่แมทช์กับขนาดตาไก่นะครับ เพื่อไม่ให้งานตอกออกมาแล้วเสียหายครับ ในกรณีบางกรณีเช่น ตาไก่ของเรามีการพ่นสี เช่นพ่นเป็นสีดำสีขาวสีน้ำตาลนะครับ แล้วถ้าเราเอาตาไก่พ่นสีมาต่อกับบล็อกที่ไม่แมทช์กันเนี่ย อาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นสีหน้าตาไก่หลุดลอกออกมาได้นะครับ ดังนั้นการเลือกบล็อกตาไก่ที่แมทช์กับตาไก่จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก่อนอื่นเราจะใส่บล็อกเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วเราก็จะตั้งบล็อกหาระยะการตอกที่เหมาะสม เราจะใส่ตาไก่เปล่าๆเข้าไปนะครับ ใส่แหวนโลหะเข้าไป แล้วเราก็จะกดปุ่ม Transfer Mode นะครับ เพื่อให้เครื่องช่วยหาระยะที่เหมาะสม ว่าหัวตอกควรลงมาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม จากที่เครื่องตั้งมาให้นะครับ จะสังเกตว่าตาไก่ยังขาม้วนลงไปไม่สุดนะครับ ยังไม่แน่นนะครับ เราก็ต้องหาระยะที่เหมาะสมเองด้วยคร่าวๆ เพราะเครื่องตั้งหาระยะมาให้คร่าวๆแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระยะ อี ห้า นะครับ ผมจะค่อยๆปรับไปทีละนิดนะครับ เป็น อี แปด เราก็จะลองตอกดูครับ หลังจากที่ตอกด้วยระยะ อี แปด แล้วนะครับ จะเห็นว่าตาไก่แนบกว่าเดิมครับ แต่ว่าต้องแนบกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าขายังม้วนไม่สุดนะครับ ผมก็จะตั้งไปที่ อี เก้า แล้วก็ เอฟ ศูนย์ เลยครับ แล้วลองดูอีกทีหนึ่ง ระยะ เอฟ ศูนย์ จะเห็นว่าตาไก่แนบแล้วนะครับ ขาม้วนแนบสวยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะลองตอกลงผ้าจริงดูนะครับ การเตรียมงานตอกตาไก่ที่ผ้านะครับ เราควรจะเจาะรูที่ผ้าไว้ก่อนตอกตาไก่นะครับ ซึ่งขนาดรูที่เหมาะสมเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดรูในตาไก่นะครับ เช่น ถ้าขนาดรูในตาไก่ มีขนาด ห้า มิล รูที่ผ้าควรจะเจาะรู ประมาณ สี่ มิล นะครับ ห้ามเจาะรู พอดีกับขาตาไก่ หรือห้ามเจาะรูใหญ่กว่า ตัวรูในตาไก่นะครับ ต้องเจาะรูให้เล็กกว่านิดหน่อย เสมอนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เป็นผ้ายืด ผ้ายืดนะครับ เราต้องเจาะรูตาเจาะรูผ้าเนี่ยให้เล็กกว่ารูในของตาไก่ พอสมควรนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้ารูในตาไก่เราหรือไอตัวขาตาไก่เราเนี่ย มันเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิล ผ้ายืดเราควรจะเจาะรูแค่ สอง มิลถึง สองจุดห้า มิล นะครับ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของขนาดรูในตาไก่เท่านั้นนะครับ เหตุผลที่ให้ทำอย่างนี้เพราะว่า ผ้าเนี่ย เวลาเราเจาะรูแล้วเราตอกตาไก่ลงไปแล้ว โดยเฉพาะผ้ายืดนะครับ ถ้ารูมันใหญ่เกินไปแล้วเวลา คนสวมใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแล้วผ้ามีการยืดตัวเนี่ย รูมันจะขยายมากขึ้น ดังนั้นถ้าเราเจาะรูที่มันใหญ่เกินไปเนี่ย รูที่ผ้าจะขยายแล้วตาไก่จะหลุดลอดออกมาจากผ้าได้นะครับ ดังนั้น ควรเจาะรูผ้า ให้เหมาะสมกับ ขนาดตาไก่ที่เราใช้ ถ้าเป็นผ้ายืดให้เจาะรูแค่ขนาดครึ่งหนึ่งของรูในขาตาไก่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าไม่ยืด ให้เจาะขนาดพอดีหรือเล็กกว่าขนาด รูในตาไก่แค่นิดเดียวนะครับ เราก็จะลองตอกตาไก่ลงในผ้าจริงนะครับ ผ้าที่เราเจาะรูไว้แล้วนะครับ ใส่ตาไก่เข้าไปในบล็อกนะครับ แล้วก็ รูผ้านี้ สอดเข้าไป ให้ขาตาไก่มันโผล่พ้นขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ใส่ แหวนโลหะนะครับ แล้วก็ตอก อันนี้คือด้านหน้าของตาไก่นะครับ จะเห็นว่าตาไก่ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ไม่เสียรูปนะครับ ขาด้านหลังม้วนสวยนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคมนะครับ ส่วนตาไก่แน่นนะครับ ไม่หมุนนะครับ ถ้าตอกยังไม่แน่นเนี่ย เวลาเราหมุนเนี่ย ตาไก่มันจะหมุนตามผ้านะครับ อันนี้ตาไก่ไม่หมุนนะครับ เราจะลองตอกอีกหนึ่งชิ้นครับใส่แหวนเข้าไปนะครับ ด้านหน้าตาไก่นะครับ สวยนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ด้านหลังม้วนสวย ไม่มีรอยคม ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ตาไก่ตอกออกมาแน่นนะครับ นี่คือการตอกตาไก่ที่ถูกต้องนะครับ ในบางกรณีถ้าผ้าของเราเนี่ยเป็นผ้ายืด แล้วก็เป็นผ้าบาง อาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมช่วยนะครับ เขาเรียกว่าแหวนพลาสติกนะครับ เราจะใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ระหว่างตัวตาไก่กับตัวแหวนโลหะนะครับ เพื่อทำให้บริเวณจุดตอกเนี่ยมีความหนาขึ้นนะครับ หากสนใจสินค้าตาไก่อุปกรณ์การตอกอื่นๆ สามารถติดต่อบริษัท K T.P. Accessory ได้เลยครับ ขอบคุณครับ